เรียงร้อยข่าวสั้นบ้านราช ระหว่างวันเสาร์ที่ 16 ถึงวันศุกร์ที่ 22 สิงหาคม 2568 1. ข่าวมรณานุสติแม่แอ้มศรีอุดร ในวันอาทิตย์ที่ 17 สิงหาคม 2568 แม่แอ้มศรีอุดรวัย 93 ปี 5 วัน คุณแม่ของอาดินาโคตรบุญอาริยะ ได้ละสังขารในเวลา 10 นาฬิกาโดยประมาณของวันศุกร์ที่ 15 สิงหาคม 2568 ที่บ้านน้ำอ้อม อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น แม่จากไปด้วยอาการสงบ ไม่มีป่วย ไม่มีไข้ แค่เพียงไม่รู้สึกหิวข้าว ร่างกายไม่รับอาหาร และจากไปอย่างสงบค่ะ ขณะที่แม่ยังแข็งแรง แม่ก็เดินทางมาพักในบวรราชธานีอโศก และร่วมกิจกรรมต่างๆ อยู่เป็นระยะระยะค่ะ วันอาทิตย์ที่ 17 ที่วัดปทุมคงคา บ้านน้ำอ้อม อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น เวลา 13 นาฬิกา มีพิธีฌาปนกิจร่างแม่แอ้มศรีอุดร มีลูกหลานทางจังหวัดขอนแก่น พี่น้องญาติธรรมจากที่ต่างๆ และชาวราชธานีอโศก ทั้งท่านสมณะ ท่านสิกขมาศ 11 รูป และสมาชิกชาวชุมชน ได้เดินทางไปร่วมงานฌาปนกิจครั้งนี้ด้วย เพื่อส่งแม่แอ้มเป็นวาระสุดท้ายด้วยความเคารพรักและอาลัยค่ะ และในงานฌาปนกิจร่างแม่แอ้มครั้งนี้ถือเป็นโอกาสดีที่มีผู้ร่วมงานหลายคนได้มีโอกาสได้ฟังการแสดงธรรมอันเป็นโลกุตรธรรม จากท่านสมณะแก่นล่าวัฒโน และมีเสียงตอบรับจากญาติญาติของแม่แอ้ม ว่าไม่เคยได้ฟังธรรมแบบนี้มาก่อนค่ะ
เราท่านทั้งหลายก็ได้ยินได้ฟังว่ามรรคองค์แปดมรรคองค์แปดคือทางเดินทางปฏิบัติ แต่สรุปรวบยอดก็ที่ศีลสมาธิปัญญา โดยเฉพาะเมื่อสักครู่นี้พระคุณเจ้าท่านก็ได้ พูดถึงอานิสงส์ของศีล สีเลนะสุคะติยันติไม่ใช่ความสุขแบบโลกทั่วไป แต่เป็นความสุขจากการที่เราใช้ศีล ขัดเกลาชำระกิเลสในใจของเรา กิเลสในใจของเรานั้นมีอยู่3กอง3อย่างด้วยกันก็คือโลภโกรธหลง
2. ข่าวมรณานุสติคุณยายสำเนียงปานปรุง ที่วัดศรีมหาธาตุบางเขนกรุงเทพมหานคร ท่านสิกขมาศจากบวรราชธานีอโศกและปฐมอโศก ได้เดินทางไปร่วมงานฌาปนกิจคุณยายสำเนียงปานปรุง ผู้เป็นญาติธรรม เผยแผ่อาหารมังสวิรัติในรุ่นบุกเบิกของชาวอโศกค่ะ แม่เคยมาพักค้างที่ราชธานีอโศกถึง 6 ปีค่ะ ชาวราชธานีอโศกขอไว้อาลัยด้วยความเคารพค่ะ 3. นักเรียนประถมศึกษาขายของ ที่อุทยานบุญนิยมมีการบูรณาการการเรียนการสอนการขายของนักเรียนระดับประถมศึกษาของโรงเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศกอย่างต่อเนื่องค่ะ และที่ร้านมังบ้านราชนักเรียนได้มีโอกาสฝึกทำขนมและขายของหน้าร้านมังบ้านราชด้วยค่ะ การเรียนการสอนนี้มีท่านสมณะฟ้าไทยสมชาติโกและท่านสมณะแสนดินภูมิพุทโธเป็นที่ปรึกษาค่ะ 4. ข่าวส่องชมรมวีแกนเบเกอรี่ในวันนี้มีการเรียนรู้ของชมรมวีแกนเบเกอรี่ของนักเรียนระดับมัธยมศึกษาสัมมาสิกขาราชธานีอโศก ถือเป็นความโชคดีของนักเรียนที่มีครุดินดีณอุบล เอาใจใส่ในการสอนภาคปฏิบัติอย่างใกล้ชิดค่ะ
บุญกรรมปกเธอทำนำพา มันฝึกฝนเพื่อเป็นคนดี ตั้งใจว่าจีนอบน้อมในศาสนา มีศีลเด่นเป็นงานชาญวิชา เพื่อพัฒนาเพื่อประโยชน์ของปวงชน
5. ข่าวบวรสันติอโศกเดินทางกลับกรุงเทพหลังจากที่ได้เดินทางมาร่วมกันหุงข้าวส่งแนวหน้าตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 17 สิงหาคม ทั้งท่านสมณะครุนักเรียนและชาวชุมชนได้เดินทางออกจากบ้านราชตั้งแต่เช้าของวันจันทร์ที่ 18 ค่ะ ขออนุโมทนาค่ะ 6. ข่าวสาธิตการแปรรูปอาหารจากยีสต์ทำขนมปัง ในวันอังคารที่ 19 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ว่าที่ร้อยตรีหญิง ดร.เกษณีจันทรโสพล สาขาจุลชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ได้เมตตามาสอนการแปรรูปอาหารจากยีสต์ทำขนมปัง เพื่อลดโซเดียมและลดการใช้ผงชูรสที่อาคารแปรรูปอาหารบวรราชธานีอโศกตั้งแต่ 11:30 น.ถึง 16 น.ชาวบวรราชธานีอโศกขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ค่ะ 7. ข่าวตัดยอดมันเทศเพื่อขยายพันธุ์ด้านงานกสิกรรมที่แปลงริมมูลฝั่งตะวันออก ทีมกสิกรรมได้ทยอยตัดยอดมันเทศเพื่อเตรียมขยายพันธุ์นำไปปลูกบนที่สูง ป้องกันปัญหาน้ำท่วมล่วงหน้าค่ะ 8. ข่าวสมณะประชุมอปริหารยธรรม ในวันพุธที่ 20 เวลา 7 นาฬิกาท่านสมณะที่บ้านราช 22 รูปเข้าร่วมประชุมอปริหารยธรรมบนโบสถ์เป็นกิจวัตรปกติของท่านในทุกวันพุธค่ะ 9. ข่าวความเคลื่อนไหวฐานจุลินทรีย์และทีมกองเก็บ คุณศิลป์แสงฟ้าสมาชิกชุมชนผู้ดูแลฐานน้ำหมักได้พาทีมงานทยอยเก็บมะนาวมะกรูดหมักไว้ใช้เป็นน้ำหมักชีวภาพสำหรับซักผ้าอาบน้ำสระผมซึ่งสามารถลดค่าใช้จ่ายของชุมชนได้มากพอสมควรค่ะ ด้านทีมกองเก็บได้ตระเวนเก็บผักต่างๆอย่างต่อเนื่องแทบทุกวันเข้าโรงครัวกลางเพื่อให้ชาวชุมชนได้บริโภคผักไร้สารพิษได้ทั่วถึงค่ะ 10 ข่าวปรับภูมิทัศน์ทำแปลงปลูกพลูคาวสุดเก๋โดยคุณพลังศิลป์คชสารทองมีรายงานค่ะ
ก็ตกแต่งสวนให้สิกขมาศครับ สวนปลูกพืชเศรษฐกิจปลูกพลูคาวครับ แล้วก็เป็นการแต่งหน้าน้ำด้านนี้ด้วย สิกขมาศอยากให้มันรับกับเรือลำมาจักร ซึ่งแต่งมาตอนแรกมันดูอายุอายะ มันดูไม่เรียบร้อยก็เลยมาแต่งเพิ่มเติมในมุมนี้
ขณะเดียวกันที่คานเรือก็มีการฉาบชันอุดรูรั่วของเรือเยี่ยมจุนค่ะกราบขอบพระคุณท่านสมณะขุนศึกโลกุตระจิตสำหรับภาพข่าวค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ